บ้านแล้วนะครับทุกคนก็จะกินเข่าพี่น้องจะกินเข่า นี่ ป้าไข่นึ่งข้าวให้นะครับ จะกินเข่ากับแกงเห็ด นี่มาดูแกงเห็ด
อุ้ยน้ำหอมน้ำหอม
แกงเห็ดพี่น้อง
ไม่อะไรล่ะ
นี่ ป้าไหลกำลังหั่นแตงโมให้
จ้า
นี่
แตงโมหวานหวาน
แตงโมหวานหวาน มีแต่คนถามครีมไข่มุก นี่
น่ากินมาก
แกงเห็ดพี่น้อง นี่ คุณแม่มานั่งกินข้าว สักสองถ้วยเนาะ สองถ้วย
เพราะว่ากินมึงจะแบบนี้ตักก็จะตักเลย
เอาไปวางไว้เตียงเลยเดี๋ยวกินอยู่เตียง เตียงบรรยากาศ
มันดื้อคือนิ่ง หั่นแตงอีกบ้าง จัดการเองคนนี้ เอาคนนี้มา เอาสิสั้นนั่นก็ได้
ทุกคน แกงเห็ด
ว่าจังได
แซ่บแซ่บ
เขาเอาออกคอกหมดแล้ว
มากินข้าว
ไป
อุ้ยเสื้อแดงเสื้อแดง
กินยาเลย
คนสวยเสื้อแดง
กินยาโอ้ยกินมาตลอดเลย
มานั่งมานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งบอกกับหลานเนี่ยหลานมาตั้งกรุงเทพกรุงไทย อุ้ยเสื้อเหมือนนัดกันมาเลยอ่ะ เสื้อที่ดิวซื้อให้ไงเสื้อลาคอส เอาบ่ได้ใส่ท้องแบบวันนี้ บ่มีงานเนาะ บ่มีงานบ่มีบุญมีงาน โอ้โห เป็นจังไหนอยู่บ้านแฟนคลับถาม
หลาเดี๋ยวไปใส่มิตรแฟนคลับ
แฟนคลับหลาย
ไปหาหมอแห้งหลาย
เมื่อเช้าป้าไข่ไปไปวัดนะครับ ไปทำบุญ อืม
ยาเนาะ เอายาก่อนปะ
เมื่อคืนได้อย่างกับหลาน บอก เอฟ ซี นะ
เดี๋ยวเจ็บ
เมื่อคืนได้อะไรนะ ได้ทิปจากหลาน มีความสุขบอก เออ บอกยอดว่าได้เพราะว่าสิเก็บเงินซื้ออย่างซื้อนะ ป้าไข่จะเก็บเงินซื้อนา หลานมาหาดีใจบอหลานมาหา
โอ้ยบ่ได้มาหากันตั้งแต่สงกรานต์
เออ
บ่ดีใจเนาะ
เอออยากให้มาดูดูดูว่า
ดูแน่กับบ่ได้ต้องหาเงิน
เอ
ค่าเครื่องบินนะคะ
อ ค่าเครื่องบินต้องซื้อครีมอะไร
ครีมไข่มุก
โอ้โห ใครอยากได้ไลฟ์นี้นะครับทุกคนซื้อครีมไข่มุกได้
นี่ค่ะ
โปรวันนี้ดิวให้เลยนะให้พิมพ์ให้ให้พิมพ์ราคาเลยไหมคุณนิน
ให้พิมพ์สนใจครับ
ใครอยากได้พิมพ์สนใจหรือพิมพ์ราคาก็ได้เนาะ
ครับผม
สามร้อยเก้าสิบบาทในไลฟ์นี้เลยสามร้อยเก้าสิบนะครับกระฝ้าจุดด่างดำใครอยากผิวหน้าใสนะครับใช้ครีมไข่มุกใส่ครีมไข่มุกไอดิวเด้อ มือนี้คันผู้ใดซื้อครีมไข่มุกจากพี่ดิวนะครับตังที่ส่วนที่ได้พี่ดิวสิโอนให้ปลาไข่ บางส่วนบางส่วนให้ใส่รายเดือน ให้ใช้รายเดือนวันนี้แต่งตัวสวยผมตรงเพราะว่าหูว่าหลานสีม้ามันบอ หูว่าหลานสีม้าดิที่แม่บอกมันบอแบบ
ใช่ค่ะ
โอ้ บอกเขาไปบอก
บอกแล้วก็พาไปทำเรียบร้อยค่ะ
พาไปเลยบอกเสร็จก็ไปเลย
ก็เลยไปเห็ดผมมันบอ่
ใช
ก็เลยไปเห็ดผมตัวนี้นี่ใครอยากได้สามร้อยเก้าสิบนะครับเม้นได้เลยสามร้อยเก้าสิบบาทเนาะปลาไข่
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
ป้าไข่ขายหน่อยซื้อช่วยป้าไข่หน่อยเร็ว
ช่วยช่วยป้าหน่อยเนอะป้าจะไปซื้อนา
ได้ <laughs>
ปานเราพเนตนะ
คันป้าสิไปซื้อนะเพิ่นสิซื้อบ่ล่ะต้องบอกว่าป้าจะเอาเงินไป อะไรดี ไปซื้อน้ำมันสิใหญ่โพดพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าเฮามีเด้
แม่น
เฮาเป็นคนหาเช้ากินค่ำคือกัน
โอ้ ย
น้ำมันแพงได้ปะใครมันต้องคนมีตังค์พุ่นเด้
แม่น พูดเป็นล้าน
เออ
ยังไงจะไปหาหมอนะหมอนัด
เออเอาไปเอาไปอ่า
เออป้าขายครีมป้าจะไปหาหมอหมอ
เอาใหม่ อ่
หมอนัดยี่สิบสี่
นัด
า
สิงหาไปอีก
ยี่ไอสิบห้าสิงหาหมอนัดเจาะเลือด
ฮะ สรุปหมอหมอนัดวันไหน
สิบห้าสิงหา
นัดทุกเดือนแล้วตอนนี้เช็ค
นัดทุกเดือน
สิบห้าหรือยี่สิบสี่แม่
สิบห้า
สิบห้า แม่จำ
อืม หมอตรวจอะไรบ้าง
เจาะเลือด
เบาหวานความดัน
อืม
อะไร เขาจะเจาะเลือด
เพราะว่าไอ้หัวใจแกมันอ่อนต้อง
หัวใจก็ออเต้นอ่อน
ไปฉีดยาบำรุงหัวใจทุกเดือน
อืม ทุกเดือน ตอนนี้ก็บ่เจ็บบ่บ่บ่เจ็บมันมา แต่ความดันมันว่าแม่
จ้ะ
ความดันก็ลดลงอยู่แต่บ่ทันปกติ
เพิ่งเริ่มกินยา
อืม เพิ่งเริ่มนี่คุณแม่ก็อยู่ข้างๆเนี่ย
อ่าเพิ่งเริ่มกินยาค่ะทุกคนป้าไข่เป็นความดันไปไปไปตรวจหมอบอกว่าเป็นความดันกำลังเริ่มกินยาเข่าสภาวะปกติจักน้อยนี่แหละ
อืม อืม
ไป เมื่อนั้นไปหาหมอ หมอเขาว่าหมอนัดคือบ่มา
เอาวางไว้ก่อน เอาคือบ่มา
หมอนัดคือบ่มา
คือบ่ได้ไป
บาดนี้ตัวหมอว่าลงไปหาละ
หมอกับเป็นเอฟ
<laughs> อ๋อตัวหมอเติม
ซี หมอกับเป็นเอฟซี
ว่าลงไปหาหลาน
หมอก็เป็น เอฟ ซี บาดเนี่ย
หมอก็เลยให้อภัยว่าไปหาน้องดิว
แมน
หมอก็เลยให้อภัยว่าไปหาน้องเดี๋ยวไว้ตัวกับตัวน้ำเต็มเด็ก
เออ
หมอก็
<laughs> ล่าสุดวันวันเกิดวันเกิดบ่ได้หอดเป่าเค้กพี่น้อง
หมอ แม่
วันเกิดมีนา
ไปทำบุญที่วัด
แต่ป้าไข่ไปทำบุญแต่ว่าดิวไม่ได้แบบ ไม่ได้ป้าไข่ไม่ได้เป่าเค้กนะปีเนี้ย
ใช่
ป้าไข่ก็ไปทำบุญใช่ไหม
ใช่ไปทำบุญบ่
น้อยใจบอวาหลานบอมาเป่าเค้กให้
บ่น้อยใจดีใจที่ว่าเจ้าของได้ไปเฮ็ดบุญ
อ่า
แต่ว่าเค้กว่าบ่เป่าปีนี้บ่เป่า
อืม บ่ได้เค้กบ่ได้ของขวัญพร้อมเด้บ่เสียใจบ่
เออบ่บ่เสียใจ
อืม
ป้าตั้งใจไว้แล้วว่ากับข้าว ปัจจุปัจจัยทุกอย่างคือป้าไปใส่บาตร
อ๋อ
ตอนนี้พระเพิ่นก็เลยว่าเอาแม่ออกไข่ กับข้าวคือหลายแท้
อืม
วันนี้วันเกิดผู้ขาตัวเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้
อ๋อมื้อนั้นมื้อนั้นถวายอย่างแน่กับข้าวมีอย่าง
มีไอ้มีทอดน่องไก่แล้วก็มีของหวานเอาขนมมาละแล้วก็มีน้ำมีปัจจัย
อ่า อ่า อืม ป้าไข่เกิดวันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดมีนาไหม
สิบแปดมีนา
สิบแปดมีนาที่ผ่านมาดิวไม่ได้เป่าเค้กให้ป้าไข่เลยแล้วก็ไม่ได้มีของขวัญ
โกสิบเอ็ดมีนาแม่ไข่สิบแปด
เออ พ่อ พ่อโกน่ะสิบเอ็ดมีนาแต่ป้าไข่น่ะสิบแปดพ่อน้องดิวสิบเอ็ดแต่ป้าไข่สิบแปดแต่ปีเนี้ยคือดิวยอมรับเลยว่าดิวโทรมาหาแม่ไม่ได้คุยกับป้าไข่เลยวันเกิดไม่ได้คุยเลยว่าอวยพรอะไร ก็เลยแบบว่าเอ้ยกลัวป้าจะแบบโกรธไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามก่อน
ไม่โกรธเลยวันนั้นป้าดีใจมากไปทำบุญ
เออ ที่ที่ได้ทำบุญเนาะ อืมก็เป็นอะไรที่แบบมีความสุขนะป้า
ใช่
เพราะว่าวันนั้นแม่แม่แม่มานี่ มื้อนั่นน่ะอีแม่กะกลับบ้านมาคำเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
ไม่ยังมาลามันกันน่ะ
แม่แม่กะเฮ็ดเวียกมาคำพี่น้องกับว่าได้เป่าเลยแม่นบ่แม่
ยายมันกันน่ะ
วันนั้นก็ไม่ได้เป่าเค้กเลยใคร
ไม่ได้ปาแต่ว่าหนูโนนไห้อันนี้มาอยู่นะปากกันเนาะ
อ๋อ
ให้ให้ตังไปให้อยู่สุขสันต์วันเกิด
ให้ตังค์เหรอ อ๋อโอนตังมาให้
ใช่ครับ
น้องสาวโอนตังมาให้เท่าไหร่ บอก เอฟ ซี เลย
จำได้สองเนาะจำได้
สองพันค่ะ
เอาน้องนุชเอาให้เนาะป้าไข่สองพัน
อยู่ แม่สุขสันต์วันเกิดป้าไข่
แต่นุชเขาจะเป็นคนแบบว่า
ไม่ลืมแม่แล้วเป็นบอลลืม
ไม่ลืมแล้วก็ใช้เงินเป็นไม่เหมือนดิว น้องดิวสุรุ่ยสุร่าย
แม่ยอมรับ
น้องดิวสายเปย์นะแต่น้องนุชไม่ค่อยเปย์แต่น้องเป็นคนเก็บตังค์เก่งก็ดีแล้ว
แม่
อืม
เราเป็นคนเก็บรายละเอียดว่าวันเกิดผู้นั้นผู้นี้แม่ทั้งสั้นทั้งสี่แน่เด้อ
อืม
รายละเอียด
แจ้งปุ๊บโทรมาปั๊บยายแตนวิ่งเข้าไปป้าก็ทำกับข้าวว่าจะไปวัด
สุขสันต์วันเกิด
อ่า
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
สุขสันต์วันเกิดหนูนุช
สุขสันต์วันเกิดเนาะเมื่อคืนก็ได้แล้ว เมื่อคืนแม่เรียบก็ได้แล้วของขวัญแม่เรียบก็ได้ทุกปีปีที่แล้วก็ ซื้อรถให้ ไม่ไม่ใช่สิปีนี้ปีนี้ก็ซื้อรถให้ซื้อรถไอ้เข็นฟางให้
แม่
หกแสนกว่าบาท ปีนี้ป้าไข่ก็ไม่มีเนาะไม่รู้จะเอาอะไรให้ป้าไข่อ่ะ ขอคำอวยพรป้าไข่ดิวขออวยพรให้ป้าไข่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลานอาจจะไม่ได้มีอะไรให้มากมายนะป้าไข่ขอให้ป้าไข่อยู่กับหลานตลอดไป เออแต่มันมีน้ำใจอยู่
อะไรอีกล่ะ
มันมีน้ำใจจากหลานนิดๆหน่อยๆ สีไห่เหมือนเออกลัวคนร้องไห้จังเลยอ่ะ
ว้าย อะไรอยู่ในกล่อง
Happy birthday to you
แม่บอกมาเนี่ย
Happy birthday
เดี๋ยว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 อาอาให้ดูก่อน ตกใจเลย
เฮ้ย
ฮะ กล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้เปิด แต่มันจะร้องไห้แล้ว
อ่ะย้อนหลังย้อนหลังให้คุณป้า
เอาย้อนหลัง เอา อันผู้เจ้าของวันเกิดลืมไปแล้วเด้
อ่า
เอา
ซื้อไว้ ย้อนหลัง ย้อนหลัง
ย้อน ย้อนหลังได้ยุติ
ย้อนหลังได้น้องดิว
ได้ย้อนไกลๆเลยเจย้อนไปเลยย้อนไป
ย้อนไกลๆเอาแกะเบิงเอาย้อนไกลๆลองแกะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้โบของอันนี้ชาแนลพูดดิชาแนล
ชาแนล
อ่า ชาแนลแปลว่าอะไร เอออาแกะแกะ ดึงตรงนี้ออกอ่ะมันเป็นโบ
ดึงดึงอันนี้
เบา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  ตอนนี้ตื่นเต้นเดี๋ยวให้เจ้าของ เจ้าของงานเขาตื่นเต้น
นี่
มีอะไรอันนี้มีอะไร มันมีอะไรในนี้
จากบุญคือกัน
อันนี้อะไร ตอนนั้น หลายคนก็ติดตามนะครับทีเดียวมาไห่คานามคาไฟ คาเข่าคาไข่ป้าไข่ก็เลี้ยงดิวมาตั้งแต่เกิดก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นที่สอง เส้นที่สองคืออะไร
แดนแดน
ทันทัน
ลุ้นโอ้ขอลุ้น
เส้นนี้อันนี้มันจะลิงก์กันกับ สร้อย รูปหัวใจ
อุ๊ย อุ๊ย
ป้าไข่ชอบรูปหัวใจเพราะว่าทองเส้นแรกที่ป้าไข่ซื้อบาทละเจ็ดร้อย
ก็มีหัวใจ
ป้าไข่ได้ซื้อทองบาทละเจ็ดร้อยนะสมัยนั้นแล้วป้าไข่ก็เก็บไว้ มันเป็นรูปหัวใจ
ยัง ค่ะยังอยู่
ยังอยู่แล้วเป็นทองสมัยก่อน
ตอนนี้ร้านทองบอกว่าจำไม่ได้แล้วลายนี้มาจากไหน
สวยมาก
ใช่มันสิบ
อันนี้กับเป็นเป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าก็ขอให้ป้ามีความสุข
ยี่สิบปี
อุ้ยเปิดออกสิบ่ไห่ตีเนาะ
สวยบ่วะ
อ่ะเปิด เปิดเองดีกว่าอานาทีที่เปิดดู
สวยมาก
ไม่ใช่เผา
อ่ะออกกว้างๆอ่ะออกกว้างๆเออ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
นี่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 อ่า อ่าให้ดูดีๆอ่า
เอาเยอะ
ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยใส่
อ่าอ่า อ่า
เอาง่ายค่ะ
สวยมากเลยอ่าอ่าคุณคุณเดียวใส่
ตอนนี้ก็เป็นแสนแล้วนะตอนเนี้ยเส้นเนี้ย
อุ๊เจ้าคือสิพอดีแขนแล้วเจ้าคือ
ดิวไม่รู้ไซส์ดิวไปเลือกกับอีนดิวไม่รู้ไซส์ดิวก็บอกเจ้าของร้านทองบอกว่าถ้าสมมติใส่ป้าใส่ไม่ได้ให้เอามาเปลี่ยนนะก็เลยบอกว่าคงใส่ได้แหละถ้าเขาเป็นเนื้อคู่
เหรอ เหรอ โอ้
เพราะว่า
ครับ
ตอนที่แล้วก็ซื้อสร้อยให้นะคะเป็นรูปหัวใจมีสามหัวใจอันนี้ก็จะเป็นกำไลที่มีสามหัวใจ
อุ้ยมดแดง เอาใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อันไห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 นโอ้โห
สวยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเดี๋ยวนะ
เอาเด เอ้ย
เว้ย
เออ
พอดีเลยอ่ะยิน
พอดีเป๊ะเลย
ก็สวยแต่
พอดีเลย
สวยมากเลยอ่ะโอ
อุ้ย้ อ่ะ อ่ะหอมแก้วแดงหอมแก้วเออ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
สวย
รักกันแพงกันไป
สวยมาก
เอาทาง
รักกัน
เลยอาจารย์นี่
เออ
เอาเยี่ยม เอาแขนออกมาโชว์นั่นแหละ
เอ
เอ
อเอา
ไม่เป็นไ
อ
มือออกมาเอามือออกมาสิ
ร
เอาเอาแขน
เออ
ไม่
โชว์
เออ
เป็นไรนี่ก็ขอ
เอาแขนคืน
เขาจะเป็นคนละสีแต่สุ
ให้ป้า
เอาแขนคืน
อุ้ยมันหนักมากเลยนะเนี่ย
คนละสีเหรอ
อ่ะโซ่ทางนี้นะ
ไม่มันหนักนะ แต่ของแม่ของแม่ดิวซื้อให้เยอะแล้วก็แบบ
ครับโอ้ยอยากมีส่วนร่วมครับ
คุณแม่ก็ได้คุณแม่ก็ได้แล้ว
อยากมี อยากมีส่วนร่วมครับ โอเค
อันนี้ก็ป้าไข่
โอเคอยากมีส่วนร่วมครับ
เอ อ
ครับผม
เอาเบิ้งจ้องเบิ้งจ้องเบิ้งดีๆเออ
นู่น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 ดูคุณนี่นู่น
ปีหน้าน้ำหอมจังได้เด้อล่ะ
อ่ะจ้องเบิ้งดีๆ
โอ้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 หมดกัดหมดกัดหมดกัด
น้ำหอมยิ้มหน่อยยิ้ม
เออ
จ๊ะเอ๊ะ
สวยเนาะ
ทางนี้ทางนี้โอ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 ้หมดกัดหมดกัด
สวย
สวยมากเลยอ่ะเนี่ย เป็นไหนเป็นไหนเป็นยังไง
อืม
วันนี้เป็นไง
เจ้าคือคือพ่อย้อนหลัง
สวยมาก งามเนาะ
งามขับเจ
ด้านสมัยใหม่
โอ้
เป็นด้านสมัยใหม่
ยพอดีเป๊ะเลย
นัว ใส่กับตัวนั้นเนาะกับตัวเนี้ย
เออ
เจ็ดบาทแล้วนั่น
สวยมาก
ห้าบาท
ฮะ
หือ
ห้าบาท
คุณอ่ะ
ไอไอตัวนี้ก็ห้าบาทตัวนี้ก็ห้าบาท
ห้าบาทมันได้ไล่สวย
ใช่
เป็นแผลแล้ว
เลิศ
ก็ได้สิบบาทแล้วเย้
เลิศ
มือขึ้นกาหนึ่งแก่งมากกาหนึ่ง
อ่า
มาแล้ว มาแล้วอีกอันหนึ่งแกมาแล้วอีกอันหนึ่ง
แม่มันยังนี่
เออเออ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ซื้อครีมไข่มุกก่อนถ้าไม่
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ซื้อชิมไข่มุกช่วยป้าไข่ป้าไข่เป็นคนขายนะคะ
เอ อ วันนี้หลานมาให้กำลังใจ
ป้า
แม่ได้เปลี่ยน เราอยากความว่าไม่เสียกันดี
เสียมันเหมือดแล้ว
น้ำหอมงงในดง
เสียงหมดแล้ว
น้ำหอมงง
เวลาเนี่ยเดี๋ยวไปหาได้เวลา
น้องดิวยิ้มจนฟันฟันคางกรามคาง
โอ้โอ้
เนี่ยเดี๋ยวไปหาเอา
แล้วเนี่ย
ให้ง่ายก็จะไปหาบักลา
เออ
เฮ้ยไม่เฮ็ด
มึงแย่เลย
ไปเอาไปเอาไปเอาสร้อยเส้นนั้นมาใส่คู่กันปะ
เอามาใส่คู่กันป่าดูป่ะ
มันจะเป็นยังไงปะ
เดี๋ยวราคาจะบู
ไปเอามาปะ
เอ้ยจะมันยาก
ราคา
อืม
happy นะคะทุกคนป้าไข่มีความสุขมาก อย่างวันนี้ก็จะเป็นความทรงจำนะครับตั้งแต่วัน
แม่ที่เราหาได้น้ำจอยอยู่น้ำเจ้า
คลิปตอนที่ดิวเอาเส้นเนี้ยมาเซอร์ไพรส์ป้าไข่อ่ะคนดูหลายล้านมากใช่
อุ๊ย มันเหมือนกันเลย แมทกันมากเลย
แล้วอยู่ๆดิวก็ไปเจอเส้นนี้เนาะอิน
ใช่ครับ
ก็ไปเจอเส้นนี้
ใช่แมทกันมากเลย
นี่เส้นนี้ดิวเอามาให้คาน้ำคาไฟคาไข่คาคาเลี้ยงดู
คากิโปกกิโปมคากิหนอกกินูน
นี่มันมันเข้ากับคากินูนคากิโปม
คาไข่มดแดง
ไข่มดแดง
คาเห็ด
เออ ได้ขึ้นได้ขึ้นเกือบหมดแล้ว
เออแมทกันมากเลย
คาเห็ดคาไข่มดแดงคากิโปม
คาจีนูน
คากินูน
แมงกีเตา
คาไตกิลอแมงกิเตาแมงดาหัวเขียด
หัวกุจี
เออ ผักติวบักพีพวนบักเล็บแมวได้เมิด
เออ
ได้หมดแล้ว
เอ อคาปิ่งไก่คาต้มไข่ให้กินทุกมื้อ ครบเซตแล้วนะรอบนี้
โอ้ยสวยมากเลย
เอ้ย แต่ป้าไข่จะใส่แต่ออกงาน
ใช่มันวาวอยู่ตลอดเลยสวยมันเข้ากัน
ใช่เนี่ยป้าไข่รักษาของดี
สวยมาก
โอ้ย
ใส่บ่ได้
สวย
เดี๋ยวเขาอุ้มเขาป่า
เนาะ แมทกันมากเลย
ใช่เก็บไว้ดีๆ
แม่
โอ้ย
โอ้ วันเกิด
เนาะงามค่ะ งามสวยมากเลย
ช่วยไหมหอม
หอมตะลึงหอมตะลึงครับ
เขาหอมบ่ป่า
เออ
หอมตะลึงในครับ
นี่แล้วก็บอกแฟนคลับนะคะว่า แม่กับป้าไข่เนี่ยเป็นพี่น้องกันไม่เคยแม่แม่เคยอิจฉาป้าไข่ป้าไข่เคยอิจฉาแม่ไหมเอาพูดเอาความในใจกัน
บ่บ่เคยอิจฉากัน
เคยอิจฉากันละกันบ่
แม่นบ่เคย
เออ
ข่อยคือกันเวลาเก็บเงินเก็บอย่างให้เพิ่นบาทหนึ่งสลึงหนึ่งข่อยเอาเข้าเข้าเข้าเนาะป้าไก่เนาะทุกอย่างข่อยสิบ่เคยเอาของ
อืม สองคนนี้เขาจะคุยกันเวลามีตังค์เขาก็จะคุยกันว่าอันนี้เอาไปเข้าให้ป้านะอะไรเงี้ย
แม่น สิบ่เคยเอาอีหยังมานี่เลยแม่น จะดูแลให้ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์จ้ะ
อืม เหลือแหวนนะเนี่ยเออ
เอ้ ยมีลุ้นมีลุ้น
เออแหวนบ้านได้บ้านนี่แหวนบ้าน
นี่นี่
ฮะ
ได้
แหวนแหวนตอนนั้นซื้อมาแล้วมันบ่
เออ
ป้าใส่มันหลวมบาดนี้
เออ
เหรอ
แม่แม่ตัวเลยเอาไป
อืม
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเอาแหวนหัวใจ
เออให้มันเข้าเซตกัน
แม่ ไอ้นี่มันหลวมบาดนี้แม่เขาใส่นิ้วของแม่เขาใส่
พอดีได้ก็เลยใส่เลย
อ๋อ อันนั้นมันเป็นไลฟ์อย่างตอนนั้น
ไล่
มันเป็นไอ้ตะข่ายหรืออะไรวะ
อ๋อ
ตะข่ายเนี่ย ไอ้
สวยแล้วหนักข้อมืออยู่นะเนี่ยหนักคอหนักข้อมืออยู่นะ
ตอนนี้อยู่ ที่นิ้ว
มีความสุขบ่ปากใครบอก เอฟ ซี เนี่ยมีความสุขบ่
โอ้บ่ออก
<laughs> เดี๋ยวผมพูดแทนครับ
คอยตื้นตัน
หลานดีบ่
ดีหลานก็ดีดูแลป้าดีดูแลั
คร บ
ครอบครัวดีดูแลแม่ดี
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างป้าไข่ไม่เคยอดเลย
อื ม บอกให้แฟนคลับได้รู้เลย
อยากกินอะไรอยากกินบักทั่วเรียน แพ็คละห้าร้อยป้าก็ได้กิน
เอออยากกินอะไรก็ได้กินเนาะบ่เคยอดเนาะ
ใช่บ่เคยอดเลย
อืมเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเป็นป้าน้องดิวน้องดิวเลี้ยงดีกินดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ป้าน้องดิวคลิปนี้ออกป้าที่ไปหาหมอได้บ่ อีหลีเด้บานเนี่ย
<laughs> เป็นอย่างเหรอ
เบย
งานเข่า
หมอ หมอสิฮู้จักได้ป่ะเนี่ยเนาะ
งานเข้า บ่แม่นหมอหูจักทั้งโรงพยาบาลเลยอ่ะ
เออ
โรงพยาบาลแตกอ่ะ
แต่ขอร้องนะครับคุณหมออย่าอัพค่าพยาบาลน
แตกเลย
ฟรีค่ะ
ะ เหมือนเดิมอ๋อ
ใช่ค่ะ รักษาพยาบาลฟรีค่ะ
เนาะป้าไข่มีประกันเนาะป้าไข่มีประกัน
ค่ะ
เต็มที่เลย
แล้วบานนี้ไปโรงพยาบาลสิยกมือไหว้เขาหมดบ่
ครับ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 
อีหลี
อร่อยมากครับหม่ำกินเลย
ความสุขผู้เฒ่าพี่น้องนะครับนะเป็นกำลังใจ
อร่อยมากเลย
เป็นกำลังใจอีแม่ดีใจบ่มือนี่ดิวมาเหตุให้ปลาไข่
ดีใจดีใจมาก
ไปไปตลาดมื้อนั้นก็
ๆเลยอยากให้จังสี่ล่ะ
ปื๊ดออกจนว่าย่างบ่ได้อ่ะแล่นเข้ารถเลยอ่ะ อีหลี
มีแต่แฟนคลับ
แม่น
เออ
เอาหัวก็หยองหยองมาขอถ่ายดูเอาถ่ายก็ถ่ายถ่ายหมดเลย
อ่าทายก็ทายป้าไข่แมนป้าไข่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองป้าไข่คิดว่าป้าไข่ไม่สวย
ใช่
แต่จิตใจป้าไข่สวยกว่าตัวตนเลยนะ
เออนี่แหละ ใช่ เอกลักษณ์แล้วก็น้ำใจ เนี่ยคนชอบมาก
ใช่ ในหัวใจป้าไข่นี่คือแบบที่สุดอะ ที่สุดเลย
ก็ก็ได้บอกกับ เอฟ ซี นะป้าไข่ไม่สวยไม่เป็นไร
อืม
กล้องเขาสวย
เออ เฮ้ย เออ
ต้อง
กล้องเขาสวย
เออ ความจริง
เขาแต่งได้อ่ะ
ความจริงเออ
ความจริง
เออ ป้าไข่ถึงป้าไข่จะไม่ได้สวยมากแต่จิตใจป้าไข่ก็สวยนะครับก็ฝากทุกคนนะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ป้าไข่ด้วยวันนี้เดือนกรกฎาคมแล้วดิวก็ตั้งใจมาหาครอบครัวนะครับ ก็เอาเขาเอิญว่าเอาฝอยทองมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่
ฝอยทอง ฝอยทองเส้นบักใหญ่
เสียงแบบไง
เออ
อย่างเงี้ยคนแก่ชอบฝอยทองรุ่นนี
เอ้อ
น้องเดียว
งาม
แต่มือนี้ใส่ใส่ให้เบิ่งในเด้อใส่จังซี่
ก็เลือกเลย
ใจ
ล่ะ
เลือกเลือกได้
อ่า
งามถือขี้ขักเนาะ
ป้าก็เลือกได้ค่ะ
เออมากบอ
มาก
แล้วแล้วพอดีเลยนะ
พอดีเลย
ไม่ครับแล้วก็ไม่หลวมเกินไป่นี่
ใช
ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมเกินไป น่ารักอ่ะอวยพรให้หลาน
หึ
โอ้ยขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไหน ไหน
ค่ะขายของขายขายได้อายุดีไม่แห้งคุณพระคุณพระเจ้าคุณคุณพระพุทธ
พระธรรมพระ
โว้ย คุณ
เพียง
สงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงรักษา ปกป้องคุ้มครองลูกน้องเดียวให้ตลอดปลอดภัยทั้งครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขสู้ผู้ทุกคนเด้อสา
สาธ
ธุ
เยุ่หักเด้อ
สาธุ
อ่ะ กอดย
สาธุอุ้ยอันนี้อยากกอด
ี น้ำหอมเนี่ย
อันนี้อยากกอด
กอดไหม
อันนี้อยากกอด
กอดไหม
นี่อยากกอด
กอดไหม
เอากอดขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
จึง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 เอากอดหน่อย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 
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยครั
เอากอดหน่อยเอาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
บขอกอดหน่อยครับจุ๊บจุ๊บ
อืม
เออยิ้ม จุ๊บอีกที
อืมอ่า
เออ ชอบ ชอบไม่จุ๊บ ชอบไม่จุ๊บเหรอ
จุ๊บหน่อย
ชอบไม่จุ๊บเหรอ
อื
ชอบไม่จุ๊บเหรอ
มจุ๊บยายแตนหน่อยจุ๊บยายแตนหน่อย
ชอบไม่จุ๊บโอ
เอ้อ
ยชอบไม่จุ๊บหมอ
นี่ล่ะคลิปนี่ล่ะข่อยสีดัง ก็ไปน้องน้ำหอม
น้องน้ำหอมด้วยน้ำหอมดิ
นะ ครับผมโน่นโน่นโน่น
bye bye อ่ะ
บายบา
bye bye แล้ว bye bye ป้าไข่ bye bye แฟนคลับแล้ว
ย บายบา ย บายบา
อย่าลืมนะครับสามร้อยเก้าสิบครีมไข่มุกหน้าใสอุดหนุนช่วยน้องดิวด้วยนะครับ
ย คร
จะได้มาเล่นกับป้าไข่บ่อยๆถ้าขายดีสัญญาว่าจะมาเซอร์ไพรส์ป้าไข่บ่อยๆจะมาถ่ายคลิปบ่อยๆ
ับ ครับ
เย่
ครับอ่าน้ำหอมอยากจะโชว์ด้วยครับอ่าน้ำหอมครับอ่า
อ้าว สามร้อยเก้าสิบครับผม
ครับผม
น้ำหอมหน้าใสมาก
ครับ โน่นไหนครับ
เย
ครับ
้
ว้า
bye bye อะไรนะที่ป้าไข่บอกว่าอยากได้อะไรนะ
อยากได้ สร้อยข้อมือ
แต่ไม่กล้าอะไรนะ
แต่ไม่กล้าไม่กล้าขอหลาน ไม่กล้าพูด
เออ เหมือนหลานแบบไปอย่างรู้ในใจเนาะ
ใช่
ป้าไข่ไม่เคยขอเลยนะทุกคน
ไม่เคยขอ แต่อุ้ยอยาก
อยู่ๆมันก็เหมือนแบบลอยมา
อยากได้มากเลย
ความดีไงป้าไข่ เออ
เห็นคนเขาใส่เห็นยายเรียบใส่โอ้สวยอ่ะ
เออ <laughs> ทีนี้ครบแล้วนะ
ครบ
ครบแล้ว
ครบ
นะเหลือแหวนเหลือแหวนหัวใจ อยากใส่นิ้วไหนแหวนน่ะ อยากใส่นิ้วไหน
นี่นี่
นิ้วนี่เนาะ เดี๋ยวต้องขายครีมไข่มุกก่อนถ้าขายครีมไข่มุกดีเดี๋ยวซื้อแหวนให้ นะคะสามร้อยเก้าสิบนะครับ หักหักบอ
หัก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 แล้วก็คิดฮอดค่ะตอนเป็นโควิดก็ไปถามไอบีว่าไอบีน้องเป็นจังได
เออ
เดี๋ยวไอบีสิดูแลให้เบิ่งให้
อืม
นั่นก็น้ำตาตก
ลักษณะมือแบบนี้คือหนักนะครับ
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
<laughs> โอเคครับแฟนคลับน่ารักน่ารักนะ